รัฐประหารปี สองห้าห้าเจ็ด เป็นการยึดอำนาจจากนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนายกรัฐมนตรีรักษาการในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศ สองห้าห้าเจ็ด โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.มีผู้นำคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งการรัฐประหารดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองตลอดช่วงหลายปี ซึ่งชนวนหลักได้เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม ปี สองห้าห้าหก จากการที่รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ผ่านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยตอนตีสี่เพื่อล้างความผิดให้กับนักการเมืองนำไปสู่ความโกรธแค้นและการชุมนุมใหญ่ยืดเยื้อของภาคประชาชน ซึ่งภายหลังการรัฐประหาร รัฐบาลชุดนี้ได้มีการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ หกสิบ ในปีเดียวกันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เดินทางออกนอกประเทศ หลังศาลนัดฟังคำตัดสินคดีจำนำข้าว โดยหลังจากนั้นในปี สองห้าหกหนึ่ง ได้มีการปลดล็อกทางการเมืองและจัดการเลือกตั้งใหม่ในปี สองห้าหกสอง